ณแหล่งนี้ที่พักจิตณนะแหล่งนี้เรามีมิตที่ยิ่งใหญ่ณนะแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณนะแหล่งนี้สายทาใจไหลสูเล่เรา14,440นี่วินาทีต่อจากนี้ไปเชิญท่นพบและสัมผัสกับระบบย้อนยุคม,มิติใหม่ๆห,ห,หโดยพวกเราทีมงานของวงตีรุ่งทุ่ง अ nach बली ग्राप not कोसा स ีเมืองระธรรมะของใจ <Hey. S 1> จูงเอามือมึนชุดเอามือลาดรักษาเอามือแฟนพวงแค่กันมาดู <Hey. S 1> และทุสกสารทิลาวความสวยงามด้หน้ามาที่ที่ถ่ายทอดสู่สายตสาสะพยายยะยองสุกท่านับขณะนี้นะครับ คือความสวยงามของน้องนักการศึกษาประเภทและน้องโบนและท่าพ่อครั้งคืนนี้นะครับจคพบมากับนักดนตรีมากฝีมือทีงานของวงดนตรีรุ่ง,งรุ่งอรุณ์เอสเทนเมน เลิฟต้อนจากหัวหน้าทีมนะครับมือกีตาร์ของเราอาจารย์เต้อ,อนันรชัยนะครับถัดมานะครับผู้จัดการทีมนะครับอาจารย์พงสะอนมือเบรคนกจ้ชูปประจำวงนะครับมือกองที่ทีสอดพันตั้นะครับ นักร้องสาวที่อายุเยอะที่สุดนะครับคูอ,อ้อและเงฟที่บอกที่นจะยิอยูนะครับอาจารย์เพียรและอาจารย์เอกสิธิ์นะับสนใจติดต่องานแสดงติดต่อได้ที่เบอร์โดรศูนย์แปดหนึ่งเก้านหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดนะครับขอทำการแสดงนะครับขออนุญาตท,ทำการบูชาครูกันก่อน,อนสองรอบสองจังหวะ ม่จังหวะดตลุกและสามชาเรียนเถิดครับ รายกาบผู้ชายกับผลงานเพลงที่สองในจังหวัดสาวชาินะครับผมกับผลงานเพลงเย็นแลวิ่งเล่นท,ทีมงานขององดนตรีรุ่งุ่งรุ่งอรุณเอนเตอร์เทนเมนต์น้องๆนางรำสาวสวยทั้งสองทีมนะครับกราบนมัสการไปทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวะชิระเหมคุลนะครับเจ้าอาวาสพระอารามหลวงสถิตนวัดใหญ่สวนนุวรรณารามวรวิหารเจ้าคณะอำเภอเมืองเพชรบุรีและท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็น์รักนากรำทั่วทุกชมรมทั่วทุกสถานที่ ที่อยู่ในพุทธสถานลานบุญของวัดใหญ่สวรรณารามค่าคืนนี้นะครับเป็นงานาประจําปีนะครับสืบสารประเพณีสงการค่ํำคืนสุดท้ายนะครับประจําวันที่17เมษายน2568